ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพามา <coughs> ดูปั๊มลูกสูบนะครับ ปั๊มลูกสูบประกอบไปด้วย ลายดูดนะครับ แล้วก็ลายส่งนะครับ นี่นะครับ
ไม่มีว่ะลูก
จะสังเกตว่าตัวนี้ลายดูดครับ เราจะมีใส่ในส่วนของ ตัวแวคกัมเป็นดิจิตอลขาดูดด้วยนะครับ เพื่อเป็นการ safety ตัวปั๊มไม่ให้เกิดความเสียหายนะครับ ตัวนี้เป็นดิจิตอลครับ ตัวนี้เรา contact ไงครับ เรา contact ไปพร้อมกับถ้าเกิด ค่าเกินที่เราตั้งไว้นะครับ มันก็จะไปสั่งให้มอเตอร์อยู่ทันทีเลยครับตัวนั้นเป็นตู้ไฟนะครับ นี่นะครับ ไอ้ตัวนี้เป็น แวคกัมดิจิตอลนะครับ เอาไปใส่ safety ขาดูดได้นะครับผม
ไม่พี่ไม่เปิดเครื่องเลย
วันนี้เรื่องแวคกัมขาดูดของปั๊มก็จบการรายงานครับผม สวัสดีครับ